สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านผม
ครับ
สวัสดีตอนแลงๆเด้อครับพี่น้อง วันนี้เราสิมีเมนูเด็ดเมนู เด็ดนี่ครับ
เฮาสิเฮ็ดหยังกินก่อน
เราสิแกง ขี้เหล็ก แกงใบขี้เหล็กยอดขี้เหล็ก นี่พี่น้องต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้องต้มสามน้ำหมดละ นี่ตั้งยอดขี้เหล็กแล้วก็ ปิ้งปลากา
ปิ้งปลากากัน
นี่ครับพี่น้อง
ปลากาไปซิดเบ็ดมาได้
จ้ะ
อันนี้ชุดก่อนเด้อนี่ อันนี้ชุดก่อนตั้งแต่ไปซื้อแรกๆนี่ตัวนี้น้อยก็เอาลูกตัวมันสิเด้นี่ชุดหลังนี่พี่น้องเริ่มโตขนาดนี้ขึ้นละ เริ่มนี่ยังสี่ละอย่างน้อยก็รุ่นนี้ละ
ทั้งลูกทั้งแม่
อันนี้ไฟสุกสิปิ้ง
ทั้งลูกทั้งแม่ว่าติ <chuckles>
แต่อันนี้ผมสิแกงผักขี้เหล็กพี่น้องก็สิมีแคบหมูเนาะ
จ้ะ
จัดการ
เอาเกลือมาสิ
แคบหมู แล้วก็ไอ้นี่
ค่ะ
ผักขาพี่น้อง ใบมะกรูดผักซี่ลาว
มะพร้าว
ผักใบบัวลูกโดดมะเขือ คืนพี่น้อง เดี๋ยวสิ นี่ครับ ตอนนี้ใบน้ำยานางเด้อพี่น้อง
ยองแล้วเรียบร้อยจ้า
ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วผู้ใดใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แต่ว่า
เป็นกระเพรา
สำหรับผมผมว่าใส่น่ะแซ่บกว่า บ่ใส่พี่น้อง ถ้าบ่ใส่น้ำมันสิจ้อยลอยอยู่เด้อพี่น้อง
เออน่าหัวเจ็บแบบนี้เลย
เออพวกเจ๊กันเดี๋ยวไม่เข้า
ยานางเฮาก็ยานางริมรั้วคือเก่าพี่น้อง
โอ้บริสุทธิ์ครับอย่านั่งหลาย แต่ปลาอย่านั่ง
ประมาณนี้ล่ะ
ปลาอย่านั่ง
นี่ใส่เลยบัดนี้มันก็สิมี ใส่ไปก่อนเลยครับผักขา แล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้อง แล้วก็แคบหมู ลูกโดดก็ใส่ไปนำโลดเพราะว่าให้ลูกโดดเพิ่น
อืมใส่หัวใส่พร้อมกันเลยแม่น
ตรวจใส่เอากันบ่เป็นหยัง
เละไปนำอันนี้เพิ่นสิแซ่บพี่น้องยามเรามากินมันจั่งบ่แข็ง
ให้มันสุกกับคักนะฮะมันเต้าบูด
บักเขือคืน เนี่ยพี่น้องถ้าแกงจั่งซี้ เราสามารถเอาผักหยังมาใส่ก็ได้เด้อที่เรามักกินสำหรับผมนะ พี่น้อง ซุมนี้เราสิเอาไว้ตอนเพิ่นสุกเราจั่งสิใส่อีกเทื่อหนึ่ง พอดีเลยนี่เห็นบ่เนี่ย โอ้ยแต่ขนาดทันได้แกง น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง
อ๋อแต่เสียบอีกแล้ว
อันนี้เราสิเฮ็ดแค่ เครื่องเทศเพิ่นอันนี้ซื่อๆเด้อพี่น้อง เราก็สิสุกพอดี พริกแจ๊กพริกแจ๊ก อันนี้น้องโชคพี่น้อง น้องโชค ถ้าเราใช้ พวกจั่งซี้ผมว่าใส่น้องโชคละหลายๆแหน่ เราสิประหยัดน้ำปลานิดหนึ่ง เกลือครับ เดี๋ยวเราไป ใส่ ปรุงให้มันสุกก่อนพี่น้องแล้วเราสิชิมอีกเทื่อหนึ่งถ้าขาดเหลือหยังเราจั่งสิมาเติมกันอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง ครับ
โอ้ทางผิดอ่ะ
ซิมเบิ่งไป
ปึ๊บ
ซิมเบิ่งซิมเบิ่งซิมเบิ่งก่อนซิมเบิ่งก่อน
โอ้ให้ผักแบบนี้ ขึ้นกันน่ะ ไม่ไปเป่าไว้ดอก
แซ่บพี่น้องแซ่บ
เป็นได้แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ผัก อัน
ผักขาครับ
ผักขาหอมพี่น้อง
มีผักชีบานใส่พร้อม
ลง
ผักซีบ้านพร้อมโอ้แซ่บแซ่บ
ชีบานชีลาว
เจริญอาหารนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวแตะลงก็ได้ดอกบ่ต้องคนก็ได้เออ
คนให้มันเข้ากันแน่เนาะ
บ่แตะลงให้ผักให้มันจม
แม่นอยู่ดอก
<laughs>
แม้มันเข้ากันแล้วล่ะทางล่างหั่นนะ
เออ
คนหลายมันสิขาดเบิด
แตะแยกไปแตะ อ่ะ
มันสิเปื่อยเป็นหยังคือขี้ควายว่าติ
ปรุงให้น้ำแน่เถอะนี่ ปรุงให้น้ำแน่
ปรุงเลยดิบ่ะ
เอามาเบิ่งทางนี้ก่อนพี่น้อง
เนี่ย แม่นเพียพี่น้องเบิ่งได้อบัดนี้ ปิ้งปลาพุ่นล่ะ
พี่น้องเดี๋ยวเราคือพี่น้องวัน
แกงผักขี้เหล็กจ้าพี่น้อง อันนี้ปิ้งปลา เฮ็ดจั่งใด
อันนี้ว่ามันยังดอกผักขี้เหล็กหน่อยซื่อ
เออ แกงผักขี้ แกงผักขี้เหล็กจ้าพี่น้อง
กำลังเอียงขวาหลาย
กินข้าวแลง อันนี้ปิ้งปลาจ้ะ
แต่ว่า แนมไหลรถเป็นแกง
มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ไม่อย่าคน
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ
ครับ
เพราะว่า
โจเขาก้อนหมู่กัน
มันสุดใจไปตกปลาจะไหนไปตกกระดกกระเดียดเนาะ มันก็หมดหนองสั่นเหลียว
เอาทั้งลูกทั้งแม่
เออ
โอ้ตกปลาแต่มันเนี่ยบอกว่ามันจริงนำมันดึงเลยดิ
สวัสดีค่ะมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมีสารไหนมา
เงียนครับ
ซื้อขึ้นมามันก็ดีใจแล้วดิว่าแต่มัน
แซ่ บๆประมาณไปปั่นนึงเลย
มาลูกเต้าห้อง
ถือเบ็ดมา
บ่รอให้เพิ่นจกให้เลยแม่นบ่ไปจกเอาเลย
สุขคนเด้อครับ
บ่รอเพิ่นจกให้จกเอาเอง
อยาก
มาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนกินข้าวนำกันแซ่บๆจ้า
มา ว่า สดตรงนี้ถ้ามัน
สดก้อนหมูสดโถ
อ่อนๆ
สวยไงเนาะมันสิถึงกันบ่บุ
เห็นอยู่หรอก
ถึง แซ่บ
แก้ว
มันคือใส่บีแต่บัด
เฮ้ยนะ
เฮ้ยคนมักแบบนี้แหละครับ
เอามานะ เอามาเฮามาเนี่ย กินข้าวกินน้ำกันมาเนี่ย กินก็คักกันผักขี้เหล็กนี่กัปตันมากินกาบงูมันเนาะ เหลือแต่ผักขี้เหล็ก
เออนี่เราได้ดีนะ บ่ปลอม ยำอะไรกับว่า บ่ผิดบ่ผิด
กูเขามาวางเนี่ยเลี้ยโลด
เด้อครับมาเด้อครับบัดนี้พี่น้องเฮาก็ได้
ขี่ลงไป
อยู่ในกินเฮาก็กินแบบพื้นๆบ้านนี่วะ
แก่
แต่สำหรับมื้อนี้บ่ได้ไปหาบักหอยมาใส่เด้อครับแกงผักขี้เหล็กก็ได้ เฮาไก่มันแล้วสุละกำลังกัน ก็ช่วงนี้สิไปทันมันบ่บุมันฮ้อนแล้วจะไปงุมเหมือนไดบุ
เบิดดอกว่าเดี๋ยวพาไปเอา
เออ
เขาลงไปจ่อจงเอาหมองมันหลายเลยเขายังไปเอาหมองมันหน่อย
เมียนอยู่ ขี้เหล็กขี้เหล็ก
เอาน้ำห้อง
เออ
เอาน้ำห้องเบื่อเขาก็เอาแหไปหาเอา
ต้นเป็นไม่ใช่
ลูกหลานหลายข้างล่างก็ได้ แตกบึ้นๆเนี่ย
นี่สิละ ธรรมดาบ้านเมืองเฮาละ
จังไดสิกินท่านบ่คือใหญ่เร็วแต่บ่
เลี้ยงอยู่เลี้ยงกินไป <laughs> ลูกหลานไหลอยู่ เป็นของธรรมดาหรอก มันก็มี มั่งละช่วงบ่มีก็บ่มีดิ
มาเด้อครับผม FC ทุกท่าน
อีก2 เดือนบ่มีหม่องตกเด้ครับ
อือฮึ
น้ำบก
น้ำบกลงมือราคาสอบครับ
โอ้บ่หลายอีหลี
อีก2 เดือนเอาปลาขอดนี่เฮา
ก็ถึงว่าปีนี้ว่าที่ว่าน้ำท่วมเบิดเด้
เอาปลาขอนนั่นต่อ
โอ้ลูกข่อย
ทางบ้านของเปิดกับมาถามมาเลยเด้อ
มาเลย
ฮะ น้ำห้องขึ้นเต โอ้บ่ได้โจมปลาเทียดอกเด้อค่ะ
ผู้ใดไปเฮ็ดให้ไว้ค่อยอยากให้แล้วตอนนี้
มันจมต้องทมเห็นแล้ว
2 ปีแล้วบ่ได้เจมโจมเทื่อ
นั่น นวดปลาขาวลงทุมบ่เนี่ยอ๋อ
ห้อง ติดด่างบ่
เจ้
อ๋อแค่ บ่มีบัน
ได้อะ
ห้องนี่แม่นอยู่ห้อง
ได้ติ โอ้
แซ่บบ่ไม่สุก
เขาบ่ใหญ่นั่นติ
ว่าลูกปุกว่าปลาขาวนะ
ผู้ใดบุนี่ให้กันไหน
ไปโทรมาใหญ่จ้อยอยู่นั่นว่าผู้ใหญ่นั่นว่าเจ้าไปไสนั่นไปห้องแล้วพุ่นน่ะ มาหาข่อยเด้อพุ่นน่ะ ข่อยสามเขาแล้วข่อยไปยองน้ำนั่นว่า
ปลาขาวราคาแพงเลย
ยังก่อน
ปลาขาวแซ่บเด้
ลาบติเพิ่นว่า
เมื่อลาบต้ม
โว้ยหมดคูณเท่านั้นน่ะปลาข้าวเนาะ
มาไหมท้อง
ของลุงฟองกับหัวต้ม เนี่ยมันลาบ นี่ไปรอบซุ่มนั่นจะลาบปลาขาวเนาะ
ก้อยเด้อจ้ะ
เนี่ยมันดาปลามีปลาข้าวตัวกิโลแพงกว่าหมู่
เนี่ย
เนี่ยมันตัวนั้นเป็น
เดี๋ยวให้รุ่น บ่หลายบืดกัน
แพงเด้อโลหนึ่ง
เด็กน้อยเขาเจ้าก็เว้าอยู่เดะ
แจงเด็กน้ำเลยครับตั้งผักขาน้ำเลยนี่มัน
ผมนี่เป็นผู้ต้มคือบ่เปียบ่
ฮะ เว้ยเพิ่นป้าเพิ่นต้มบ่อยากให้มันเปียต้มให้มันเปียอยู่
แม่นบ่
ตำบ่ตำไม่อยากเปี้ยตำอยากเปี้ยตำบ่
จังวะ
ตะกอนตับกับ
บ่ต้องตำแม่ยายมุ้ยข้อยต้ม
ฮะ
หลานตัวข่อยจะโถ่เว้ย
นี่เป็นขี้ควายเลยเป็นนั่นคือเพี้ยเลย
เตี้ย
เออ
แต่ข่อยก็แปลกเด้ข่อยก็ต้มซื่อๆเด้ข่อยบ่ได้ไปใส่หยังมากมายนี่
เลย
มันไม่ใช่มื้อต้มแล้วเป็นเส้นเป็นปกติได้
เออ
มีแต่ประเทศลาวตอนละเฮ็ด
บ่คนเดะแต่ว่ามันหั้งเปื่อยมันเป็นอิหยัง
เขาบอกกลางดิ
ไปกับหนังดีตลอดบ่
เขา หัวตะไบไหม
เออ
พ่อปอมเขาหัวตะไบต้มเลยดิ
เพิ่นว่าคันบ่อยากให้มันเปื่อยเพิ่นว่าเอากาบกล้วยใส่
แม่น
เตี้ย
เอาบักเขือขึ้นเอาหยังใส่ข้อยใส่เบิดก็เป็นคือเก่า
คือเก่าคือเก่า
เออ
ว่าผมจะบ่ใส่หยังก็เอาแต่น้ำใส่ซื่อ
นึกว่าดังไฟมัน
ไว้มื้อใดใจดีก็จังมาจูเขา
หลานตัวข่อยตำกันยังตก
มันก็บ่เห็นว่ามุนอีหยังนี่ล่ะก็ดีๆอยู่แหม
ประเทศลาวเขาหูตะไบ
เออ
เขาบอกกลางให้เขาตะไบอย่างเดียว
ก็บ่ลงมันต้มนี่แม่นอีหลีดิมันสิมันคล้ายๆคือยองเลยดิ
ต้ม เขาต้มจืดแล้วเขาแกงเลยเขาตะไบอย่างเดียว
โอ้ย
แกงไงแล้วว่ามันอ้อมมันไข่ผำ
ก็เพื่อนนั่น
ว่ามันไม่งาน
ผักขี้เหล็กเด้อ
มันก็เป็นเอเล่ไปเลยนะ
คือแม่นข้อยเด็ดเอาแต่อ่อนๆโพดรึจั่งใด
แนวแซ่บคักนี่
เลยเปียไปเนาะ
เออ
ก็จะแบบว่ามันเฮ็ดแบบนั้นมันก็สิ กินง่ายนะสิว่าได้หูไปหยังสดเอาสดเอา
ปลามันเอียปลามันเอียบแล้วบ่ ความแซ่บไหม
ว่าแล้วเห็นปะ คือข่อยบอกมันไม่ท้อง หมูใหญ่มันกินหมูน้อยมันนัวดีจังว่า
ว่าแม่นหมู่ใหญ่แก่ผู้เพิ่นไปหากินแต่เนาะ
อา
เฮาก็กินแต่น้อยแต่เฮาไปหา
<laughs> บ่ได้แพงนี่แหละเนาะ <chuckles> บ่ได้หวงเดะ
หมูน้อยมันเข้าพริกเข้าเกียร์
เออพระเยซูปิ้งได้แซ่บคัก
ปลาเข็งซีพี
ฮะ
เออ
นะ
เข็งซีพี
มันโน่งดีนี่
นั่งบ่ดีลูกนั่งบ่ดี
บ่ของมาเหรอ
ว่าละปันนึงเหรอ
แบบบ่เผ็ด
ปั่นมันหันบ่อิ่มอ่ะ
ต้องเรียมตัวเนาะ ให้เขาเรียกป้าบัดนี้นี่กินหมด
<laughs>
มันขึ้นเรียกเลย
ปั่นมันหันบักใหญ่คือกันนี่ครับผม
ยับออกลูกยับออกมันสิมาติงขากล้องแม่
บ่แม่นคนป่วยเนาะครับผมนั่นกินกันหลาย
ซุมื้อได้นั่งคุมขากล้องพี่น้อง
คันกิน คันกินได้มันบ่ตาย
ตัวน้อยนั่นนั่นนั่นมาติงอีกแล้วออกไปแล้ว ติงขากล้องแม่
หมู่กินบ่ได้ยังตาย
โอ้ย
กินข้าวได้ทีละครึ่งกล่องจังได๋สิว่าเจ้าของป่วยอยู่
นี่ท่านในห้องของพยาบาลจะค้ำอยู่ไหม
ไปกินยาใส่บัดเครื่องป้องคือกันบัดนี้ ตั้งใส่กันบัดนี้ทั้งยาทั้งข้าว
ยาไปกินยากินมาแล้ว ยากินแล้วตอนถึงมา
อ๋อป่านน้องทุ่มเนี่ยเมื่อไหร่ครับ
ปีนี้ก็น้ำบ่ขาดบ่บกปีหน้าอีกก็เก่าพอ
เนี่ย
ป่าของผม
ผมอยากมันบกเหมือนผมจะเอาปลาโดขึ้นผมสั่ง
อือฮึ
บ่บกหรอก
ดังกระบอกเสียละถือเสียละ
จังน้อย
480 เสียละ500พุ่น
น้ำในคลองของผมมันบ่บกดอก
ใส่มือเดียวขาดเครื่องได้ไหมป้า
จังน้อยนี่เขาเจ้าเกี่ยวเขาแล้ว
ดวะ
ไง
เนี่ยน้ำอยู่ก็วันฝนก็ตกมาใส่ก็เต็มมือเขา
เปิดไอ้ไข่เน่ายับออกก่อนยับออกก่อนออกมาพี่
บ่ได้บกดอกปีนี้
ออกมาพี่
ลุงเราจมอยู่ลุงหำเจอเบ็ดมันขวัญได้เอาวะเนาะ
โอ้ยลืมข้าว
เขาเอาไปแล้วพ่อ
ไข่เน่า
เขามากู้แล้ว
โอ้ยเบ็ด
ปึงออกมาพี่
บ่เอาเทียเนาะ ปลาโดนไปถือตะดางมุนเหมือนรถเว้ย
เขากู้หนีแล้วเดะ
แล้วหาเงี้ยได้แล้วก็มาใส่อยู่
เนี่ย
บ่เขาถอดไม้ออกไปหมดเลย
น้ำมันเขิน ขาว่านี่เนาะเขินเบ็ด
มันบ่ขึ้นได้
มันบกก็มือราคาสอกเนาะ
เคียงเหลียงเอาอยู่บึมบึมอยู่เว้ย
ขี่รถออกมาผมเบิ่งได้ก็จะว่าเชียงสูบหลายบ่หลาย
พอปอมชวนเฮาว่าวันถินเฮาไปใส่อยู่ล่างว่าสาปลาเฮา
แม่น
สาเฮาได้ประคอ
มันก็ ล่าน้อย
สาเฮาได้ประคอ
ข่อยพาเอามืออื่นมือฮื้อ
อืม
บ่แม่นเพิ่นเอาไปเบิดก่อนแล้วติ
บ่มีบ่ทันมีบ่ได้ไปต้องไปเบิ่งเบิดแล้ว ก็สำรวจสู่เช้าเนาะ ของผมไหม
โอ้ยเป็นไปตอนใดบ่ฮึ
ความเล่าดิ
โอ้ยบ่ได้
โอ้ยามกินกาแฟเหรอที่กินรถไปเบิ่งยามเช้าสู่เช้าหั่นติ
เดี๋ยวนี้อ่านรถบ่มีผู้ใดลงลองสมหากินแบบหาปลาหานั่นดอก
แม่น
บ่มี
แป้ง
จักมันเป็นหยัง
หาหนูก็บ่มีหาปลาบ่มีหาก็มีแต่หมูใส่ดัง
บ่ทันฮอดเวลา
หมูหากินปลาสังนี่บ่มีต้องรอบ่มีคือบ่มีเลย
มีแต่
นี่แขกให้บอกเพื่อนแขกบอกว่าไปเนาะ
ซากาแหล้ว
บ่
สรุปแล้วเรือดำๆน่ะเรือของซากาเด้อนั่นยายสุ
ไป
เรือดำที่เราใช้อยู่นั่น
ทำอันใด
ที่เจ้าบ้านเพื่อนเมียของนั่นติ
อืม งามๆนั่น ของซากาเดะน่ะ
อันใดล่ะ
ที่เจ้าบ้านอยู่เฮียนเขาบอกมีไม่เห็นต้องมีแม่บ้าน
เออเห็นมันขี่
หาลำนั่นลำนั่น
บ่มีหยังเมฆเจ้าฝากไว้หั่น
ของเพิ่น
จากแล้วเมฆก็ขี่ไปรถ
ของซากาของซากา
มันก็บ่ได้ขี่ไปไกลเขาขี่ข้ามไปหั่นซื่อเนาะ
ได้เลยนี่
อันนี้มันอิหยังนี่ฮะ
ขี่ข้ามไปข้ามมาซื่อเขาบ่ได้ขี่ไปไกลเนาะ
เออ
เขาขี่ข้ามไปซื่อ
โอ้ยเราแพงหรอกสกา
บ่คนหรอกว่า เขาไปเหยียบพื้นมันเป็นดุ่งดิ่งดุ่งดิ่ง
ยังกิน
มันบางมันเป็นเลี้ยอัน
เดี๋ยวแป๊บเลี้ยทางน้ำบ่
แท่งน้ำ
โอ้ยแม่นเหยียบดำปุ๊บต้น
พยายามหมกต่อยโปไว้เสีย
ว่ามันเป็นเลี้ยทางเลี้ยทางน้ำ
เขาเหยียบดุ่งดิ่ง ทำให้เกิดมันขีดแต่ลิ้นกินไปเหยียบรูหันเจ้าเอาขาออกว่าอะไรเนี่ยลมปองเลี้ยเรียบร้อยเลยดิเลี้ยเล็กอะ
รอมันจักตัวข่อยเลยตัวข่อยย่างไปให้มันเป็นย่างต้นข่อยก็เพียสุก
ฆ่ากันอยู่หันแล้วว่าดิ
ค่ะ
อันนี้เฮาก็สิ เกิดเปลี่ยนน้องมากินข้าวกินน้ำกันหมดทุกผู้ทุกคนเด้อครับขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกผู้ทุกคน ผู้ไปผู้มา ผู้มีโรคมีภัยไก่หายจากโรคจากภัยเสด้อครับทั้งปีใหม่แล้ว
สาธุ
วันนี้เฮาก็ให้แต่ความสุขความเจริญกันกับสำหรับคลิปนี้ก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ